ธนดลเมื่อคืนนี้แฮปปี้มาก ได้เจอกับ My Idol เขา คือแบบดีดมาก สนุกมากคอนเมื่อคืนนี้ของคนโก้ทุกคนกับพี่ไหมไทย คือแบบท่านจอมยุทธค่ะ ดูการแต่งตัวก่อน แค่แต่งตัวชนะเลิศ เอาสิ แต่งตัวเนี่ยชนะเลิศจ้า ความแบบว่าเนาะจัดเต็มอะจัดเต็มงานนี้ชอบอยู่แล้วไง เอวเป็นเอวอะ คือไม่มีใครยอมใครอะทั้งพี่ทั้งน้อง น่ารักมากพี่ใหม่เขาก็แบบสุดๆ คือแบบเขาสนิทกันนะ ทุกคนเขารู้จักกันค่ะ น้องลูกก็เคยไปงานวันเกิดพี่ใหม่ น่ารักสนุกสนานคือแบบเฮฮากันไปแล้วหน้าเวทีคนก็เยอะมากมีทั้งแบบว่า FC พี่ใหม่ด้วยเนาะแล้วก็ FC น้องเราอะไรอย่างเงี้ย FC พี่ใหม่ก็จะมีผู้ชายเยอะของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้หญิง เจอผู้ชายน้อยมาก ส่วนมากก็จะไปกับภรรยาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดูเขาเต็มที่มาก คือแบบเอวดีทั้งคู่ คนโก้ถึงขั้นแบบ เออสู้พี่ใหม่ไม่ได้เลยคนโก้เนี่ย น่ารักสนุกสนานสนุกมาก
ใส่แอลหลายมันเสียดอก เมื่อนั้นไอ้ไปเที่ยวปอยเปตน้องเลย ใส่แอลขนาดเลย
ใส่แอลเจ้าไม่ที่บอก
ไว้ ไอ้นี่เจ้าต้องไปที่แต่ว่าบักเบียดนี่บักเบียดบักมือกองนั่น
มาใส่เอาไหน
มันไปเดาของนอก อย่าปากไอ้มันจะหาว่าไอ้นี่เป็นคนปากแปรทำเดียวว่าแค่สองคน
สองคน
มึงเคยเห็นผีสีผีบ่ โอ๊ย ออกมาแล้วกูสิกินเหล้ามาแซ่บไป ไปต่อเลยไป สิกินเหล้า
ขอบคุณครับ
เวลาหน่อยนะครับ